สวัสดีนะคะทุกๆคน เดี๋ยววันนี้มาให้ดาวโจนส์นะคะ 10 บนเหมือนเดิมนะคะ เลขที่น่าจะมานะตัวนี้เป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้ 10 บนให้ไป 5 ชุดนะคะ แล้วก็เจาะให้นะคะ อีก 8 ชุดนะคะ เด่นๆ 4 ชุดนะคะ เด่นๆ 4 ชุดนะคะ แล้วก็ รองให้ 4 ชุดรวม 8 ชุดนะคะ นี่ค่ะ 8 ชุดนะคะ เด่นสุดเลยนะคะ 4 7 นะคะ 7 รอง 4 นะคะ ฟัน 7 รอง 4 นะคะ 749 ค่ะ 748 นะคะ 394 ค่ะ 384 ค่ะ นะเด่นๆให้ 4 ชุดแล้วกันนะคะ 3 ตัวนะคะ ตัวนี้แนวทางตัวเลขนะคะนะรวม VIP นะคะ ตัวนี้ รวม VIP นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะมาลุ้นด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย